ถ้าหากว่ามีนักเตะแนวรุกย้ายทีมออกไปพร้อมกันถึงสองคนแบบนี้ แสดงว่าจะมีคนใหม่ย้ายเข้ามาแทนที่ใช่ไหม เพราะล่าสุดมีรายงานข่าวจากสกายอิตาเลียได้ออกมาเปิดเผยว่า สองทีมยักษ์ใหญ่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างเอซีมิลานและยูเวนตุสกำลังให้ความสนใจสองแนวรุกของแมนยูทั้งมาคัสแรดฟอร์ดและโจชัวเซิร์กซี่ เด็กผีเอาไงเดีย ถ้าไปทั้งคู่ในตลาดเดือนมกราคมมันจะดีไหม โดยสกายอิตาเลียระบุว่าทั้งฝั่งเอซีมิลานนั้นอาจจะยื่นข้อเสนอของแรดฟอร์ดเพื่อเจรจาเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ แต่ดีลนี้น่าจะทำได้เพียงแค่ยืมตัวเท่านั้น และปีศาจแดงดำต้องให้แมนยูช่วยจ่ายค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ของเดอะมุ่งด้วย ซึ่งตอนนี้ค่าเหนื่อยของแรดฟอร์ดถือเป็นอุปสรรคสำคัญที่อาจจะทำให้เอซีมิลานไม่สามารถทำข้อตกลงยืมตัวได้ แต่จนถึงตอนนี้ทัพปีศาจแดงก็ยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดเลย ก็ใจเย็นๆ เอซีมิลานค่อยๆเจรจาค่อยๆคุยกับแมนยูก่อน ใช่ค่าเหนื่อยของแรดฟอร์ดเนี่ยมันสูงก็จริง แต่แมนยูก็พร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้รับผิดชอบค่าเหนื่อยร่วมกันเนี่ยไม่มีปัญหา อย่าเพิ่งไปไหนคุยกันก่อน ส่วนในดีลของเซิร์กซี่สกายอิตาเลียก็ระบุว่ายูเวนตุสนั้นกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญายืมตัวกองหน้าชาวดัตช์อยู่ แต่ดูแล้วมีความเป็นไปได้น้อยที่แมนยูจะปล่อยนักเตะให้ย้ายทีม เนื่องจากเซิร์กซี่มีชื่ออยู่ในทีมทุกนัด ภายใต้การดูแลของรูเบนอโมริม และบอสเจ๋งก็ยังยืนยันมาตลอดว่าเขาต้องการเก็บนักเตะเอาไว้และมีรายงานเพิ่มเติมว่าเซิร์กซี่ไม่มีความสนใจที่จะย้ายออกจากแมนยู เนื่องจากต้องการพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก ซึ่งตัวแทนของเซิร์กซี่ก็ได้รับข้อเสนอจากหลายๆทีม รวมถึงยูเวนตุส นาโปลี อินเตอร์มิลาน และบางสโมสรในพรีเมียร์ลีกด้วย แต่ทั้งหมดได้รับแจ้งว่านักเตะจะไม่ย้ายทีมในตอนนี้ เอาจันดู ยังมีโอกาสยังมีเวลาที่จะปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงรูปแบบการเล่นของรูเบนอาโมริมด้วย นัดเจอนิวคาสเซิลเนี่ยโดนแฟนบอลโห่เลยนะ ตอนโดนเปลี่ยนตัวออก แต่เกมล่าสุดในนัดแดงเดือด เจ้าตัวเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองใช่ไหมช่วงท้ายเกม แฟนบอลที่ตามไปเชียร์ที่แอนฟิลด์ร้องเพลงให้กำลังใจเรียบร้อย เพราะฉะนั้นกลับมาตั้งใจมุ่งมั่นซ้อม เดี๋ยวเองต้องดีขึ้นแน่ๆ ซึ่งไอ้เรื่องของโจชัวเซิร์กซี่เนี่ยล่าสุดมีข่าวลือนะ ต้องบอกว่าข่าวลือจริงๆ เพราะว่าเขาไม่ใช่สื่อใหญ่ แล้วก็เป็นสื่อจากไหนก็ไม่รู้ ออกมาระบุเลยว่าทางยูเวนตุสเนี่ยอาจจะส่งดูซานวลาโฮวิชมาแลกตัวกับโจชัวเซิร์กซี่ไปเลย เพราะว่าวลาโฮวิชเนี่ยสัญญาไม่คืบหน้า แล้วก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมแล้ว เด็กผีได้ยินแบบนี้ใจสั่นเหมือนกันนะ แต่ก็เข็ดเหมือนกันว่ะกองหน้าจากอิตาลีดูแล้วมาต้องปรับตัวอีกเยอะ แต่ถ้าแลกตัวกันจริงๆ ดูซานวลาโฮวิชกูว่าเอานะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมของทัพปีศาจแดง manchesterunited นะ ในส่วนของมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยดูทรงแล้วอนาคตค่อนข้างจะลิบหลี่เหลือเกินในยุคของรูเบนอาโมริม ถ้ายังทำตัวเหมือนเดิม เที่ยวเหมือนเดิม วินัยน้อย ความรับผิดชอบน้อย ไม่ปรับปรุงทัศนคติในการเล่นก็มีโอกาสสูงที่จะได้ย้ายทีม ส่วนโจชัวเซิร์ซี่พี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่าเขายังมีโอกาสปรับปรุงฟอร์มการเล่นในสนามให้มันดีขึ้นได้หลังจากนี้นะ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับสองคนนี้กับข่าวการย้ายทีมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ ไอ้คำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันพูดยากจังวะ